นะ มนุษย์นี่โดยเฉพาะประเทศจีนพันนี้ก็เก่งนะ แต่ว่าประเทศที่ทำก่อนคือทางยุโรปแหละครับ ยุโรปก็ทำมาก่อน นะเขาพัฒนา มากกว่าเราสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ เราแถวเอเชียเราก็เพิ่งจะ ได้รับอานิสงส์ นะครับหรือเครื่องไม้เครื่องมือของ ของฝรั่งมาใช้นะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนนี่ก็ ถือว่าพัฒนาไปเร็วนะ ประเทศจีนนี่ แล้วก็ ก๊อปปี้ หัวไว นะครับ พัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดด มันก็มีปัญหาเหมือนกันแหละเนาะ ไม่ว่าประเทศไหนก็มีปัญหา ในเรื่องของการพัฒนาความเขาเรียกว่า ความเหลื่อมล้ำเนาะในรถยนต์หน้าหนาวก็เปิดแอร์ร้อนหน้าร้อนก็ เอาเหรอครับ <laughs> เออเขามีแอร์ร้อนด้วยเหรอ อุ้ยทำไมเขาดีจังเลยเนาะ สุดยอดเลยนะครับ นั่นแหละประเทศที่ วันนี้รู้สึกอ่าทรัมป์ก็จะสาบานตนใช่ไหม รับตำแหน่งประธานาธิบดี คนที่เท่าไหร่นะสี่สิบเอ็ดป่ะ ของอเมริกาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ฮะผู้นำแต่ละประเทศก็ แสดงความดีใจยินดีด้วยเนาะ ไม่ว่าประเทศไหนก็ เมื่อมีผู้นำใหม่ก็ มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มากก็น้อยนะผมว่าจะเปลี่ยนไปในทางทิศไหนก็ ขึ้นอยู่กับผู้นำเนาะ ผู้นำที่มี ความคิด ที่เป็น พูดได้ว่าที่เป็น ความคิดที่ มีจิต เมตตาช่วยเหลือ ประชาชนในประเทศหรือทั้งโลกนี่ เขาก็จะเขาก็จะดีนะเขาก็จะคิดดีนะ เขาก็จะมองประชาชนนี่คือ คนในครอบครัว หรือจะมองไปกว่านั้นว่าก็คือ ประชาชนที่อ่อนแอหรือประชาชนที่ไม่มีโอกาสเนี่ยเขาก็จะหาโอกาสหยิบยื่นโอกาสและปกป้องรักษาเนาะ ไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือไม่ได้ไป ทำร้ายนะครับนี่คือผู้นำที่ดีนะครับ <laughs> ความคิดผมนะแล้วก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำขึ้นมาแล้ว เหมือนนกกระสาเป็นเจ้านายกบ กบเลือกเจ้านายแต่ได้นกกระสานี่ก็ไม่ใช่เนาะนิทานอีสป แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็คงไม่มีประเทศไหนที่จะต้อง อ่า มาคิดทำร้ายประชาชนตัวเองเนาะ ก็คงจะหยิบยื่นโอกาสที่ดี สร้างงานสร้างเงิน สร้างความสุข สร้างมวลความสุขให้เกิดขึ้นในประเทศของแต่ละ ของตัวเองนะ ผมคิดแบบนั้นนะ เขาจะมีสองระบบร้อนก็เปิดเย็นช่วงหน้าหนาวก็เปิดร้อนอยู่ในรถก็ไม่ต้องหนาว โอ้ย กดไลค์ให้หน่อยครับ มันเยี่ยมจริงๆเนาะคุณเฟียส สุดยอดสุดยอด <laughs> บ้านเราก็คง แต่ว่าพวกระดับเศรษฐีก็คงจะมีรถแบบนั้นอยู่หรอกเมืองไทยเนาะ เศรษฐีเมืองไทยนี้ก็มี ไม่เยอะหรอก นะ จากเท่าที่เป็นประกาศกันเนาะ นับได้หลายไม่ถึงร้อยคนหรอก นะ คนกลุ่มนี้จะ มีพมีพลังมีอำนาจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ ควบคุมประเทศ <laughs> แต่คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนจนนี้ก็ไม่มีอำนาจในการที่จะต้องไป ควบคุมประเทศนะ มันกลับกลับกันนะ เหมือนพีระมิดนะครับ ฐานที่แข็งเนี่ย ฐานเป็นฐานที่แข็งเฉย แต่หัวที่อยู่สุดยอดของพีระมิดแหลมๆกลับกลายเป็นผู้ที่ทรงอำนาจนะครับใช่ไหม อ่ามันมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเป็นกฎของธรรมชาติบ่หรือกฎของอะไร ก็ไม่รู้ว่าคุณเตรียมความพร้อม ขอบคุณนะครับสติกเกอร์รัวๆมา หัวใจตาโตนะครับ <coughs> เจ็ดล้านดวงตาขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ให้กำลังใจเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็รอลุ้นนะครับ